สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขตสองจัดโครงการให้น้องคลายหนาวปีที่ สิบเอ็ด หนุนระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขตสองดำเนินโครงการให้น้องคลายหนาวตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เพื่อมอบผ้าห่มคลายหนาวบรรเทาความเดือดร้อนลดภาระค่าใช้จ่ายของผู้ปกครองรวมทั้งให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาได้ร่วมกันทำความดีแบ่งปันความสุขให้กับนักเรียนซึ่งกิจกรรมดังกล่าวเป็นการส่งเสริมหนุนระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขตสองให้มีความเข้มแข็ง และขับเคลื่อนนโยบายเรียนดีมีความสุขของกระทรวงศึกษาธิการและจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเรื่องการเสริมสร้างความสุขและความปลอดภัยของนักเรียน โดยมอบผ้าห่มให้กับนักเรียนในสังกัดต่อเนื่อง สิบ ปี ตั้งแต่ปีแรกจนถึงปัจจุบันมากกว่า สองหมื่น ผืน และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขตสองได้จัดโครงการให้น้องคลายหนาวต่อเนื่องเป็นปีที่ สิบเอ็ด สัญจรมอบผ้าห่มให้กับนักเรียนในสังกัดที่ขาดแคลน ห้า อำเภอจำนวน สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ผืน เป็นเงินรวมกว่า หกแสน บาทดังนี้ วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สัญจรมอบผ้าห่มให้กับนักเรียนอำเภอเกษตรสมบูรณ์ หกสิบสาม โรงเรียน จำนวน หนึ่งพันสี่สิบเก้า ผืน และอำเภอคอนสาร สามสิบเก้า โรงเรียน จำนวน ห้าร้อยสิบห้า ผืน วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สัญจรมอบผ้าห่มให้กับนักเรียนอำเภอบ้านแท่น สามสิบเอ็ด โรงเรียน จำนวน สี่ร้อยห้าสิบ ผืน และอำเภอแก้งคร้อ ห้าสิบเจ็ด โรงเรียน จำนวน เก้าร้อยสอง ผืน วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สัญจรมอบผ้าห่มให้กับนักเรียนอำเภอภูเขียว เจ็ดสิบ โรงเรียน จำนวน หนึ่งพันแปดสิบสาม ผืน ความสำเร็จของโครงการเกิดจากความร่วมมือของผู้บริหารสถานศึกษา ครู บุคลากรทางการศึกษา และผู้มีจิตศรัทธา ร่วมบริจาคเงินสมทบในการจัดหาผ้าห่มในราคาผืนละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ส่งผลให้นักเรียนได้คลายหนาวมีคุณภาพชีวิตที่ดี พร้อมสำหรับการเรียนรู้ในโรงเรียนต่อไป
ใจว่าทุกอย่างที่ทำ สิ่งหนึ่งที่อยู่นอกเหนือวัตถุประสงค์หลักนั่นก็คือการรวมกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของพวกเรา ทุกคนถ้าเอาใจมารวมกัน แล้วเข้าใจตรงกันพลังต่างๆมันก็จะเกิดขึ้นอย่างมากมายตามที่เราเห็น
สวัสดีนะคะ วันนี้ทางอำเภอคอนสารก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้ ผู้บริหารรวมทางนักเรียนนะคะ ท่านสุดสาครเรืองวิเศษที่ได้มามอบในกิจกรรมโครงการคาราวานคลายหนาวใช่ไหมคะช่วยน้องนะคะโดยมีผู้ใหญ่ใจดีได้มอบผ้าห่มให้เราซึ่งถือว่าเป็นโครงการที่ดีที่สุดแล้วก็ในนามของอำเภอคอนสารนะคะเรารู้สึกปลาบปลื้มแล้วก็ดีใจแทนลูกๆนักเรียนทุกคนด้วยค่ะ
ค่ะในทางอำเภอคอนสารนะคะ รู้สึกขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะคะ ที่ให้การอนุเคราะห์คลายหนาวให้น้องๆ ทางอำเภอคอนสารก็ขอขอบพระคุณมาณโอกาสนี้ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
การมอบผ้าห่มให้สำหรับลูกๆของเราในชัยภูมิเขตสองนะครับ ทั้งหมด สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ผืน เป็นโครงการที่ดีมากๆนะครับ และก็ทำให้นอกจากลูกๆของเราที่จะอุ่นกายนะครับ ยังอุ่นใจที่ได้รับมอบผ้าห่มทั่วทั้งเขตพื้นที่ของเราเลย ครอบคลุมทั้ง ห้า อำเภอนะครับ ซึ่ง ได้รับ ความร่วมมือนะครับใช้คำว่าความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจจากนำโดยท่านผอ.เขตนะครับ ทางเขตพื้นที่และก็ผู้บริหารสถานศึกษารวมไปถึงรวมไปถึงคณะครูนะครับในเขตพื้นที่ของเรา ซึ่งเป็นโครงการที่อุ่นกายอุ่นใจและก็ส่งต่อเป็นดีมากๆครับให้สำหรับลูกๆของเราได้อุ่นกายอุ่นใจ
หนูขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่าน ที่มอบผ้าห่ม ให้หนูและเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคน หนูจะนำผ้าห่มนี้ไปใช้กับครอบครัว หนูจะไม่หนาวอีกต่อไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
ที่ได้ผ้าห่มก็ดีใจค่ะ ดีใจที่ได้ผ้าห่มในครั้งนี้ก็ ก็จะไปห่มกับย่าหรือพ่อหรือแม่ในครอบครัวค่ะ ให้ความอบอุ่น ก็ขอบคุณที่ให้โอกาสหนูนะคะ ขอบคุณค่ะ
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขตสองขอขอบคุณผู้มีส่วนร่วมทุกฝ่ายที่ได้ร่วมบริจาคเงินสมทบโครงการมาอย่างต่อเนื่องถึงปีที่ สิบเอ็ด สะท้อนให้เห็นว่ามากกว่าความอบอุ่นที่นักเรียนได้รับคือสังคมแห่งการให้ที่ยั่งยืน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขตสองพวกเราจะรวมใจรวมพลังร่วมกันขับเคลื่อนพัฒนายกระดับคุณภาพชีวิตให้เด็กชัยภูมิเขตสองมีคุณภาพชีวิตที่ดีและปลอดภัยในทุกด้าน